กล้วยทอด เดี๋ยวจะพาลงสะพาน จะพาลงสะพานนะ อยู่กันดีๆ ถ้าไม่ดี จะหล่นนะจ๊ะ อยู่กันยังไงดี ฮะ โอ้ยรถใหญ่มาข้างหลังป๊าด ไปไป ล้อมาข้างหลังเฮ้ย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  สิบล้อมาข้างหลัง สิบล้อมาข้างหลัง นู่น โอ้ เป็นหมู่บ้านไปหมดแล้ว ดู แยก ดู นี่ก็ น่าจะขายหมดแล้ว ไปกินก๋วยจั๊บป้าเต่ามา เซ้งก็แล้วป้าเต่าเซ้ง อร่อยเลย ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ปกติต้องซื้อติดกลับบ้านห้าถุงหกถุงเจ็ดถุงสิบถุง กินเองยัง กินเองยังเหลือเลย ก๋วยจั๊บเซ้งไปแล้ว ไม่เหมือน ก๋วยจั๊บโบราณ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บป้าเต่าเนี่ยแกจะใส่ ใส่หมูยอ ใส่ มีเส้น มีเลือด มีทุกอย่าง นุ่ม ร้อนๆ สะอาด ทำสะอาด อันนี้คนเซ้ง ไปแล้ว แทนที่จะขายดีนะ เงียบเหงา เฮ้ย เฮ้ย มึง แหม ไอ้ห่านี่ มาดีๆจะมากัดกันเฉยๆ โถมอะ โถมข้างหลังเห็นไหม สูงลิบเลย โถม โอ้โห นก นู่นครับ เราจะไปซึ้งรถพระธรรมกันนู่นจะพาปั่น ปั่นเลาะไปนี่ ต่อไปนี้ทุกเช้าจะพามาไหว้พระกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไป ปั่นมือเดียวด้วยนะ เก่งแล้วนะ <laughs> ปั่นไม่ดีตกคูไปเลยนี่ คูข้างทาง คูคลอง ไปหาที่นั่งกินกาแฟร้อนสักหน่อยดิ กินก๋วยจั๊บไปสองสามคำอยากจะอาเจียนออกแล้วเนี่ย ไม่กินก็ไม่ได้นะ เกรงใจคนขาย คนขายอุตส่าห์คุยดี <laughs> คนขายใหม่ <coughs> พูดดี ก็เลยต้อง <laughs> พอจะจ่ายตังค์แล้วออกเลย ชิมคำแรกก็ พออร่อยเลย สงสารร่างกายตัวเองกินไปสามคำ สองสามสามสี่คำ กิน กินแต่เลือด <laughs> กินไม่ได้เลยอ่ะ เต้าหู้ก็เหม็น บอกได้คำเดียวว่า เสียดายพื้นที่ร้านค้า มันน่าจะ มันน่าจะดึงคนได้มาก เพราะว่าอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเลย แล้วก็บ้านอ่ะ ราคาสามล้านกว่า มันน่าจะขายได้ด้วย คนสั่งไปกินที่บ้านก็ยังดีเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ปั่นนี่ปั่นได้น้อยแต่ได้ระยะทางนะ เพราะว่ามันลมมันแรง ลมมันแรงแล้วมันดึง เนินดึงกำเนิน โอ้โห เต่า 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 เดี๋ยวจะพาไปนั่งกินกาแฟในทุ่งดีไหม ฮะ ยายไปไหนแล้ว ช่วยยาย ช่วยยายขุดน้ำ เมื่อตอนเช้า เมื่อตอนเช้า โอ้โห ลูกเต่า ไปนั่งตรงไหนดี พาไปดู น้ำ ปั่นสายไปสายมา ทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีให้นำ โอ้ย นี่ทางลง พาไปนั่งกินกาแฟตรงยาย ชวนยายกินกาแฟ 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 กาแฟดำ นี่ เดี๋ยวเผลอเผลอจะลงไปลุยกับยาย ลงไปเล่นขี้โคลนกับยาย <laughs> ซ่อมก้าหรือเปล่า มันซ่อมหรือเปล่า มันเปล่าดำนา ซ่อมนาดำนา เราจะอยู่ของเราเรื่อยๆ มานั่ง แงงงงแงงงแงงงแงง นั่งกินกาแฟ แหมขี้หมา มานั่งหน้าขี้หมาเลย มีแต่ขี้หมา มานั่งบรรยากาศตรงนี้ก่อน ตรงนี้แล้วกัน กาแฟจิบจิบ นี่กินกาแฟคุกคุก